จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาแวนเฮลซิง tier F ของ Doyser มาลง rank ในคอน 20 ดาว มาดูกันนะครับว่าเราจะโดนด่ากันหรือไม่ ทุกคนเราได้ carry แล้ว ผมแนะนำนะครับ ถ้าเริ่มมานี่เราอย่าเพิ่งกดแวนเฮลซิงเลย ไม่งั้นถ้าเรากดปุ๊บน่าจะโดนแบบเพื่อนแบนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคทุกคน เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ผมแนะนำนะครับแวนเฮลซิงอ่ะเราควรเอา flicker มานะครับผม จะได้เหมาะกับฉายาอันเหลื่อมล้ำของเราก็คือ flicker โย
Flicker โยก
แวนเฮลซิงเป็นตัวที่ทุกคนต้องได้เล่นนะครับผม ผมบอกเลยว่าตัวมันโคตร โคตร โคตรเก่งอะครับทุกคน ติดแค่ว่า นี่ไงตอนมาตอนกลับตอนมาตอนกลับ แต่ผมมีอารัม แต่อารัมมาไม่ทันคนเราก็แค่ตีน้องมังกรก่อน ก่อนที่เขาจะมาแย่งของเรา น้องโตโร่จะเอาเรา แต่น้องโตโร่โดน stun โอ้โตโร่ถึกมาก แวนเป็นตัวต้นเกมที่โอ้ตายตายกูตายกูตาย แวนเป็นตัวต้นเกมที่เก่งเอาเรื่องนะครับผม นี่ เรื่องการต่อนี่เป็นที่หนึ่ง เมื่อกี้อารมณ์ฟิกโยก โย เลยไม่ตาย ทุกคน น้องโตโร่ใกล้ตายแล้ว สวยครับทุกคน เราได้ kill แรก first blood เฮ้ย น้องโตโร่เอามาก ผมบอกเลย เมื่อกี้ทำผมสะดุ้งเลย เราต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ในเมื่อเราได้แล้ว เราค่อยๆตอด ค่อยๆตอด เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ไปแล้ว โอ้โหถามจริง เออ แตก เมื่อกี้เราฆ่าอารัมทางอ้อมไม่เป็นไรหรอกจำสุภาษิตไว้ทุกคนโรมมิ่งตายได้ แต่ carry ห้ามตาย แต่เมื่อกี้ carry ตาย และตายสอง double kill สลิมเกิดเฮ้ยไม่ เรายังเงินนำสลิมอยู่นะครับ เรายังทำได้ วัน ทุกคน ผมกด stun ไม่โดน สวยครับ เราได้ตัวแรกมาแล้ว ตัวต่อไปต้องลาม อุ้ย แต่มันมาเยอะมาก เราควรจะ flicker โยกตอนนี้เลยไหม
Flicker โยก
อุ้ย สวยมากครับทุกคน เราได้ kill มาแล้ว เมื่อกี้ลิปโป้โอ้ ตรงนั้นถ้ามาเพิ่มนี่น่าจะได้หมดเลยนะเนาะ สวยทุกคน นี่มาช่วยผมหน่อยครับสวยๆมันถึกมาก ถึกมาก มันถึกเกิน ได้เวลาวิ่งทุกคน มันกระโดดทับเฮ้ยดี ไม่มีทับ มันมี แต่มันไม่ได้ใช้ แต่มันไม่ได้ทับเราก็ไม่เป็นไรทุกคน เราอย่าโดน stun นะ เราโดน stun เราตายเลยเนาะ เราไม่มี flicker โยกเนาะ ว้าวเลยครับทุกคน เลยไม่มี อะไรไม่มี เฮ้ยชิบหายทุกคนชิบหาย เมื่อกี้คนเรามีผิดพลาดก็ได้ทุกคน ใช่ครับใครคิดจะเอาแวนไปเล่น rank เนี่ยคิดดีๆก่อนนะครับผมถ้าเราไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองหรือว่าแบบ แวนแบบตัวเป้งอยากเล่นอะไรอย่างงี้ก็เลือกได้นะครับผมอาจจะโดนเพื่อนด่าก็ได้โดยเฉพาะโอ้ เอ้ยสวยมากครับเมื่อกี้อารัม ล้างสถานะให้ผมสวยมาก เขาจะได้ แล้วสตัน วิ่งทุกคนวิ่งอย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิงสวยครับ แต่ยังรอด เก็บหมดดวงเก็บหมดอย่างเงี้ยสวยมาก ดวงจะเอาได้ไหมจะเอาโตโร่ได้ไหมดวง โอ้เรียบร้อย ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม ส่วนเราไม่ได้อะไรเลยอันนี้กดไลค์ให้ ไปเลยโอ้ดูน้องแพนด้าตรงนั้นสิ จะไหวไหมแพนด้า ไม่ กูไม่ได้เชียร์แพนด้ากูเชียร์ โตโร่เป็นตัวที่น่ารำคาญมากครับตั้งแต่มันรู้สึกมัน buff มามันก็แบบโกงเกลียนโอ้โห มันต่อยโดนได้ไงเมื่อกี้ เวอร์มากอุ้ยอันนี้เวอร์กว่า flicker โยก แย่มาก เรา flicker พลาช ดวงมาเก็บแทนทุกคนสวยมาก จับจัง นี่ทุกคนสิ่งที่เราต้องเทมต่อไป สวนมาสวนกลับครับเขาเรียกว่าวิถีแห่ง carry คนอารามกำลังต่อสู้กับโตโร่ดูจากสถานการณ์น่าจะไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้อุ้ยอุ้ย stun เรียบร้อย stun ชีฟ เวอร์มาก ทุกคนมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ววิ่งครับอันนี้คือวิ่ง อย่า ทิ้งกันได้ไหม ดูมาดูมาทุกคนดูมาดูมาสวยครับสวยครับเรียบร้อยตายสอง แลกหนึ่งแลกลมมิ่งของเราคุ้มมากครับ โห พูดซับแบบ เรานี่แบบเก่งเกินแวนเฮลซิง ดียังไม่โดนเพื่อนด่า ที่เลือก auto lock เราควรแบบเอา creep เขานิดนึงนี้ เพื่อ EP อันยั่งยืนเอาเลยอารัมวิ่งเข้าไปพอหนุ่มเฮ้ยลิปโป้มา ตอดตอดตอด อีมือมีแค่ตอดจะต่อยจะต่อยมันเจ็บ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีน้องด้วงแล้วนะครับผมไอ้นี่ก็ ไวเป้งนักเลงมาก flicker โยก flicker โยกเรียบเอ้ยไม่เป็นไรทุกคนเรา flicker โยกไม่เป็นไรแต่เรามีด้วง โธ่เลยดีวะด้วงขอแค่บินตุ้ม แล้วก็ skill หนึ่งเรียบร้อยครับผม เก็บ4แลก2เวอร์มาก โอ้แต่โอเมนนี่คือแบบไม่สนใจชาวบ้านอะไรอย่างนี้เลยตีปัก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 ที่ข้างบนครับผม โอ้โหแล้วจับต่อแล้วคือแบบลิปโป้กำลังจะพยายามหนีแบบแม่จ๋าหนูทำไม่ได้ ตายตายลูกไฟ ไม่เป็นไรทุกคนเราตายได้แต่ว่า carry ห้ามตายครับผมแต่ว่า carry ก็รอไป4ตัวแล้วต่อไปชิ้นต่อไปที่ผมว่าผมจะออกก็คือ The Beat ครับผม ถามว่าออกทำไมก็ ไม่รู้ครับไม่รู้ตอบง่ายๆคือไม่รู้ครับ โอ้ทุกคน ตอนนี้มิสลิงกับแพนด้าผมตันปักโอ้โห เมื่อกี้ไม่ได้เดินอะผมบอกเลย ตันต่อแล้วก็แบบสตันต่ออารัมแดกต่อเรียบร้อยอร่อย ตอนนี้กำลังจะมีศึกข้างบน แล้วเวลาสตันให้เพื่อนโอ้โห โดดกลางไซส์ ดวงเรากำลังเกิดมากครับ ส่วนเราก็เป็นตัวถ่วงที่ดีของ carry เนียนนะเนียนกับสายพุ่ม เขาไม่เห็นเราแม้แต่นิดเดียวตันไม่โดนแย่มาก เนียนอุ้ยเขาเห็นเรา อันเนี้ย เฮ้ยด้วงมาเฮ้ยไม่ใช่แพนด้ามาตันแบบไม่มีอะไรกันโดนแดกเรียบร้อย ไม่ได้เดิน อุ้ย ยังมีหน้ามาต่อยเราได้ ใจทำด้วยอะไร แล้วเราก็ตีป้อมเลยทุกคน เหมือนเราวินนี้เราจะได้น่าจะการันตีแล้วล่ะครับผมถ้าเรา เอาละนี่ไงแล้วก็แตกหนึ่งแตกสอง เอาว่าแต่สลิมเราตายได้ไงเวอร์มากแค่ตีป้อม แต่วัยรุ่นวัยใจ carry ของเรา สิ่งที่เราควรทำก็คือฆ่าเขาในป้อมทุกคน โอเคแล้วก็จบไปใครจะเอาแวนเฮลซิงไปเล่นใน rank ก็คิดดีๆก่อนนะครับผมก่อนที่เพื่อนจะด่าหรือเขาจะแบนทิ้ง แล้วเราก็ได้มา1ดาวครับผม จะ20ดาวแล้วทุกคนใครจะเล่นแวนเฮลซิงก็คิดดีๆนะครับผมก่อนที่จะเอาไปเล่นก็ผมแนะนำว่าถ้าจะเอาไปเล่นก็แนะนำนะ อย่าไปกดแบบขอเลิกก่อนไม่งั้นเพื่อนอาจจะแบนทิ้งได้ครับผมคลิปนี้ก็เป็นที่จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะ600 sub แล้วขอบคุณครับ